พี่ครับพี่ครับ เพื่อนผมมันอวดโทรศัพท์ใหม่ บอกเล่นเกมลื่น พี่เคยโดนไหม
โอ้สมัยพี่เขาไปอวดเกมกันนะดิ
เขาอวดอะไรกันอ่ะพี่
เขาอวดลำโพง ยิ่งลำโพงเยอะนะ ยิ่งเท่
ฮะ โทรศัพท์บ้าอะไรลำโพงเยอะวะพี่ น่าเกลียดตายเลย
เอาก็เหมือนสมัยนี้ไง ต้องมีสามกล้องถึงจะเท่ แต่สมัยนั้นอะจีนแดงลำโพง สามสิบหก ตัว โคตรก๊อตเลยยุคนั้นอะแถมบางรุ่นนะ มีเสา ดูทีวีได้ด้วย
จริงดิพี่
เออดิ ที่ชาร์จไม่ได้เป็นสายแบบสมัยนี้นะ ต้องมีที่คีบ ชาร์จทีนะ ไฟวิบวับวิบวับอย่างกับอยู่ในเธค ใครใช้แบตยี่ห้อกากๆนะ บางทีแม่งระเบิดคาที่คีบเลย
เชี่ยน่ากลัวว่ะพี่
อาร์ จี บง อาร์ จี บี นะ มียันในมือถือ เปิดเพลงทีนะ ต้องมีไฟกระพริบด้วย อย่างเฟี้ยว บางเครื่องนะ ด้านหลังอย่างกับกล้องดิจิตอล ซูมทีนะ มีเลนส์ยื่นออกมาด้วย
นี่มันมือถือบ้าอะไรวะเนี่ยพี่
อยากได้รูปทรงแบบไหนล่ะ มีหมด แอร์ดง AirDrop นะ ไม่มีหรอก
แล้วเขาส่งเพลงส่งรูปกันไงพี่
บลูทูธติดน้อง เครื่องไหนใช้บลูทูธได้เขาติดโลโก้ไว้เลยนะเว้ย หูฟัง เอ้ย small talk ก็ต้องพก
คืออะไรอะพี่
ก็หูฟังอะแหละ พอไม่ใช้ก็พันรอบเครื่องเอาไว้
เชี่ย น่าใช้ดีว่ะพี่ เดี๋ยวผมไปหาซื้อมาเปิดเพลงแข่งกับมาฮอลเอ้ย มาเชล ดูซิว่าไหนมันลั่นกว่ากัน